คุณศีล8คุณศีล227คุณพระฤาษีทั้ง108พระองค์ อันทรงศีล ข้าพเจ้าขออาราธนาถึงพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์ คุณพระฤาษีปัญญาสด ตลอดจนครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ ข้าพเจ้าขออาราธนา มาอยู่เหนือเกล้าในเกศาของข้าพเจ้า ข้าขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บนบ่าซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่บนบ่าขวา ขอเชิญพระแม่คงคามาเป็นน้ำรายขอเชิญพระพายมาเป็นลมปาก ขอเชิญท้าวพญานาคมาเป็นสร้อยสังวานขอเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดๆเมื่อใดอย่ารู้เบื่อหน่าย คุณครูปัตติทยา อันอยู่ธรรม คุณครูศักดิ์สิทธิ์เลิศล้ำสัพพศัตรู วินาศสันติพุทธังปสิทธิมหาปสิทธิ ธัมมังปสิทธิมหาปสิทธิ สังฆังปสิทธิมหาปสิทธิ วันทิตวา อาจาริยังคูปาทัง อาคัจชัยหิ สัพพกัมมาปสิทธิเม สัพพะอันตรายังวินาศสันติ สัพพะสิทธิภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ